สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการ วิเคราะห์การคำนวณสูตรดับล่าง สี่ สูตรนะครับเป็นสูตรดับของคุณยายนะครับ จะเป็นดับรางวัลเลขท้าย สอง ตัว หรือดับล่างนะครับมีทั้งหมด สี่ สูตรนะครับที่ทางช่องเคยลงให้ได้รับชมรับฟังนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังนะครับทางช่องก็ขอใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังใช้สติในการนำตัววิเคราะห์คำนวณต่างๆไปใช้นะครับเพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้นทางช่องไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดครับสนับสนุนเพียงสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับ ก็ไม่รอช้านะครับเราจะมาเริ่มการคำนวณสูตรที่หนึ่งกันก่อนนะครับสำหรับสูตรที่หนึ่งนะครับสูตรดับล่างสูตรที่หนึ่ง โดยสูตรนี้นะครับจะบอกวิธีการคำนวณก่อนนะครับสูตรนี้จะใช้ผลรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดก่อนนะครับที่ออกไปแล้วนำมาคำนวณโดยใช้วิธีการบวกนะครับ จากนั้น เราจะนำผลรางวัลนำมาตั้งนะครับแล้วนำหลักหน่วยของผลรางวัลก็คือ ตัวนี้ครับก็คือหกห้านำหลักหน่วยมาตั้งนะครับ เอาหลักหน่วยมาเติมใส่ด้านล่างหลักหน่วยแล้วก็นำหลักหน่วยมาเติมใส่ด้านล่างหลักสิบนะครับจะเป็นตามนี้ครับจะเป็นในตัวเลขแต่ละหลักบวกกัน จากนั้นเมื่อนำแต่ละหลักบวกกันก็จะได้ผลลัพธ์หลักหน่วยแล้วก็หลักสิบ เราก็นำผลลัพธ์ของหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยมาบวกกันก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไปนะครับตัวนี้จะเป็นสถิติการเดินของปีหกสองนะครับก็จะเดินดีมากกว่าหลุดนะครับลองนำไปพิจารณาประกอบกับงวดปัจจุบันนะครับ ตัวนี้จะเป็นของปีหกสองแล้วก็ของปีหกสามนะครับลองนำไปพิจารณานะครับ เรามาดูย้อนหลังนะครับ ประมาณว่าวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับตัวนี้จะเป็นสถิติย้อนหลังก็เดินดีมากกว่าหลุดนะครับ งวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับคำนวณได้ดับหกออกห้าเก้านะครับผ่าน งวดวันที่สิบหกตุลาคมนะครับ คือตัวนี้นะครับ คำนวณได้ดับสองนะครับดับสอง ก็คือเลขล่างใจมามาสองนะครับผลออกสามแปดนะครับผ่านนะครับ หนึ่ง พฤศจิกายนนะครับคำนวณได้ดับเจ็ดออกสี่ศูนย์ผ่าน สิบหก พฤศจิกายนคำนวณได้ดับสี่ออกสี่หกหลุดนะครับ จากนั้นหนึ่งธันวาคมหกสามคำนวณได้ดับสองออกแปดสี่ผ่านนะครับจากที่หลุดงวดก่อนก็กลับมาเดินดีต่อนะครับสิบหกธันวาคมคำนวณได้ดับหกออกเจ็ดศูนย์นะครับสามสิบธันวาคมคำนวณได้ดับเจ็ดออกหนึ่งเก้าผ่าน จากนั้นเราจะมาคำนวณของงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเราก็จะนำผลของวันที่สามสิบธันวาคมหกสามก็คือหนึ่งเก้านำมาตั้งนะครับหลักสิบหลักหน่วยนะครับหลักหลังจากนั้นนะครับเราก็จะนำ หลักหน่วยของหนึ่งเก้าก็คือเก้านะครับ นำมาเติมนะครับ ใส่ด้านล่าง หลักหน่วยนะครับก็เติมเก้าลงไป จากนั้นก็นำเก้าตัวนี้มาเติมใส่ด้านล่างหลักสิบก็คือด้านล่างหมายเลขหนึ่งนะครับตามลูกศรชี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็จะนำแต่ละหลักบวกกันนะครับตอนนี้ เก้าบวกเก้านะครับเป็นสิบแปดตัดหนึ่งด้านหน้าทิ้งก็จะเหลือแปดด้านหลังนะครับเป็นผลลัพธ์ของหลักหน่วย จากนั้นนำหลักสิบบวกกันก็เป็นเก้าบวกหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบตัดหนึ่งด้านหน้าทิ้งก็จะเหลือศูนย์ด้านหลังเป็นผลลัพธ์ประจำหลักสิบนะครับ เราก็นำแต่ละหลักบวกกันผลลัพธ์ทั้งสองหลักบวกกันนะครับ จะขีดปากกาสีแดงให้นะครับก็จะได้เป็นนะครับศูนย์บวกแปด ศูนย์บวกแปดเท่ากับแปดก็จะได้ดับแปดนะครับ ดับแปดรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคม พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวันนี้เป็นการคำนวณสูตรที่หนึ่งก็รอการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับว่าจะเดินดีต่อหรือไม่นะครับสำหรับสูตรที่หนึ่งก็ลองนำไปพิจารณาดูได้นะครับ ไปต่อสูตรที่สองนะครับ สำหรับสูตรที่สองนะครับเป็นสูตรดับล่างสูตรที่สองโดยสูตรนี้จะนำผลรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับนำมาบวกกันแล้วก็บวกด้วยเลขสี่คงที่ที่นำมาบวกในแต่ละงวดนะครับที่ทำหมวกสีแดงไว้นะครับตัวนี้จะเป็นสถิติของปีหกสองนะครับแผ่นแรกลองนำไปพิจารณาดูนะครับ นี่ก็จะเป็นของปีหกสองและก็ของปีหกสามนะครับ ก็เดินดีนะครับ เดินดีมากกว่าหลุด ลองนำไปพิจารณาดูได้นะครับ เราจะมาดูของปีหกสามย้อนหลังนะครับงวดวันที่ หนึ่งตุลาคมนะครับ หนึ่งตุลาคมคำนวณได้ดับหกออกห้าเก้านะครับผ่าน สิบหกตุลาคมคำนวณได้ดับแปดออกสามแปดหลุดนะครับ หนึ่งพฤศจิกายนคำนวณได้ดับห้าออกสี่ศูนย์ผ่าน สิบหกพฤศจิกายนคำนวณได้ดับแปดออกสี่หกผ่าน หนึ่งธันวาคมคำนวณได้ดับสี่ออกแปดสี่หลุดนะครับ สิบหกธันวาคมคำนวณได้ดับหกออกเจ็ดศูนย์ผ่าน สามสิบธันวาคมคำนวณได้ดับหนึ่งออกหนึ่งเก้าหลุดนะครับเราจะมาตามต่อสำหรับงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับว่าจะเดินดีต่อหรือไม่เราก็จะนำ ผลนะครับของวันที่สามสิบธันวาคมหกสามก็คือหนึ่งเก้านะครับ นำหนึ่งนะครับบวก กับเก้า แล้วก็บวกด้วยเลขสี่คงที่นะครับ นะครับ ก็จะได้ตัวดับในงวดถัดไปอันนี้เป็นวิธีการคำนวณนะครับ หนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบนะครับสิบบวกสี่เป็นสิบสี่ผลลัพธ์เท่ากับสิบสี่ตัดหนึ่งด้านหน้าทิ้งก็จะเหลือเลขสี่ด้านหลังนะครับเป็นตัวดับประจำงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็จะได้ดับสี่ สูตรที่สองดับสี่ตัวล่างนะครับดับสี่รางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ต่อมาเราจะมาดูสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามสูตรนี้จะแตกต่างจากสูตรที่หนึ่งและก็สูตรที่สองนะครับเพราะว่าจะใช้วิธีการลบนะครับ แล้วจะนำผลรางวัลมาสลับหลักกันนะครับอย่างเช่น เราจะคำนวณของวันที่สิบหกกุมภาพันธ์หกสองก็คือก็จะนำผลของวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกสองคือศูนย์สี่นะครับนำมาสลับหลักเป็นสี่ศูนย์ก็คือนำเลขสี่มาเป็นหลักสิบ นำ เลขศูนย์มาเป็นหลักหน่วยนะครับแล้วก็เติมเลขหนึ่ง ใส่ด้านหน้าหลักสิบ ที่ทำนำมาเติมแต่ละงวดนะครับก็จะเป็นวิธีการคำนวณนะครับตอนนี้ จะเป็นสถิติของปีหกสองนะครับก็เดินดีมากกว่าหลุดนะครับ ลองนำไปพิจารณาประกอบกับงวดปัจจุบันนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นของปีหกสองแล้วก็ของปีหกสามนะครับเดินดีมากกว่าหลุดเช่นกันนะครับ ท่านจะติดตามก็ลองนำไปพิจารณาดูได้นะครับเราจะมาดู ของสูตรที่สามนะครับงวดวันที่หนึ่ง ตุลาคมนะครับ คำนวณได้ดับสองออกห้าเก้านะครับผ่าน สิบหกตุลาคมคำนวณได้ดับสี่ออกสามแปดผ่าน หนึ่งพฤศจิกายนคำนวณได้ดับห้าออกสี่ศูนย์ผ่าน สิบหกพฤศจิกายนคำนวณได้ดับหกออกสี่หกหลุดนะครับ หนึ่งธันวาคมคำนวณได้ดับสองออกแปดสี่ผ่านนะครับสิบหกธันวาคมคำนวณได้ดับหกออกเจ็ดศูนย์ผ่านและสามสิบธันวาคมนะครับคำนวณได้ดับสามออกหนึ่งเก้าผ่านนะครับจากนั้นเราจะมาวิเคราะห์คำนวณของวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เราก็จะนำผลของวันที่สามสิบธันวาคมก็คือหนึ่งเก้านะครับนำมาสลับหลักสลับหลักนะครับเป็นเก้าหนึ่งนะครับ นำเลขเก้ามาเติมใส่หลักสิบแล้วก็ลบด้วย หมายเลขหนึ่งนะครับแล้วเติมเลขหนึ่งคงที่ ใส่ด้านหน้า หมายเลขเก้านะครับ เติมหนึ่งให้นะครับเป็นตัวคงที่ที่นำมาคำนวณในแต่ละงวด ก็จะได้เป็น สิบเก้าลบหนึ่งนะครับ สิบเก้าลบหนึ่งเหลือสิบแปดนะครับ เหลือสิบแปดผลลัพธ์เท่ากับสิบแปดตัดหนึ่งได้ได้ทิ้งก็จะเหลือเลขแปดด้านหลังนะครับเป็นตัวดับรางวัลเลขท้ายสองตัวหรือตัวล่างงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวันนี้จะเป็นสูตรที่สามคำนวณได้ดับแปดก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ พิจารณาโดยใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับและสูตรสุดท้ายนะครับ สูตรที่สี่นะครับ สูตรที่สี่สูตรนี้จะแตกต่างจากสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองแล้วก็สูตรที่สามเพราะว่าเราจะนำ ผลรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองนะครับนับตามการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านทางโทรทัศน์นะครับไม่นับตามสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆนะครับ ก็คือเขา คำเขานับครั้งที่เท่าไหร่ก็นับตามเขานะครับตอนนี้จะเอาครั้งที่สองนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นสถิติของปีหกสองนะครับเอาให้ดูเป็นแนวทางประกอบกับงวดปัจจุบันนะครับ ว่าเดินดีมากกว่าหลุดแค่ไหนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของปีหกสองและก็ของปีหกสามนะครับ ก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับเป็นไปตามสูตรนะครับ เราจะมาดูของปีหกสามนะครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับคำนวณได้ดับสี่นะครับผลออกห้าเก้าผ่าน สิบหกตุลาคมนะครับคำนวณได้ดับหนึ่งนะครับ ผลออก สามแปดนะครับ ผ่านนะครับ งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับคำนวณได้ดับหกออกสี่ศูนย์ผ่าน สิบหกพฤศจิกายนนะครับคำนวณได้ดับสามออกสี่หกผ่าน หนึ่งธันวาคมคำนวณได้ดับหกออกแปดสี่ผ่านนะครับ สิบหกธันวาคมคำนวณได้ดับห้าออกเจ็ดศูนย์ผ่าน และสามสิบธันวาคมนะครับคำนวณได้ดับแปดนะครับออกหนึ่งเก้าผ่านเดินดีต่อนะครับจากนั้นเราจะมาตามต่อสำหรับงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกสี่เราก็จะนำผลรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองนะครับของงวดวันที่สามสิบธันวาคมหกสามก็คือสามสองหนึ่งนะครับ สามสองหนึ่งนะครับ เราก็จะนำหลักหน่วยนะครับของสามสองหนึ่งก็คือหมายเลขหนึ่งนะครับ บวกด้วยเลขคงที่ก็คือเลขหนึ่งที่นำมาบวกในแต่ละงวดนะครับ ที่เป็นตัวข้างบนนะครับ ก็จะได้เป็นหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง ผลลัพธ์เท่ากับสองนะครับก็จะได้ดับสอง รางวัลเลขท้ายสองตัวหรือดับล่างทุกหลักนะครับงวดวันที่สิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับสำหรับสูตรที่สี่ก็ลองนำไปพิจารณาทั้งหมดได้นะครับทั้งสูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามและสูตรที่สี่ว่าจะเดินดีต่อหรือไม่นะครับเราก็จะมาสรุปเลยนะครับสำหรับสูตรที่สี่นะครับคำนวณได้ดับสองนะครับ นี่นะครับสูตรที่สี่คำนวณได้ดับสอง สูตรที่สามนะครับ คำนวณได้ดับแปด นะครับดับแปด ก็คือจะไม่มาล่างแปดนะครับ สูตรที่สองนะครับ คำนวณได้ดับสี่นะครับ และสูตรที่หนึ่งนะครับ คำนวณได้ดับแปดจะไปชนกับสูตรที่สามนะครับ ก็คือวิเคราะห์คำนวณได้ดับสอง สี่แล้วก็แปดนะครับทั้งหมดทั้งสี่สูตรนะครับลองนำไปพิจารณาเป็นแนวทางในการวิเคราะห์คำนวณต่อไปนะครับ การวิเคราะห์การคำนวณนะครับก็เป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางก็อาจจะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับก็นำไปพิจารณาโดยใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับหากชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง MATHS TERRY ด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปและขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ